ไปนัดเหรอคะยาย อ๋อตลาดน้ำซื้อของเหรอคะ
เอาไปขายที่นัดเพื่อไปส่งเขาคะ นะคะลูกเท่าไหร่คะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะกลับมาพบกับรายการบ้านเธอก็บ้านฉันนะคะวันนี้เราอยู่กันที่สายน้ำแห่งชีวิตอีกสายน้ำหนึ่งนะคะนั่นก็คือคลองท่าคาค่ะและอีกสักครู่เราก็จะนำคุณผู้ชมไปยังตลาดน้ำท่าคาณที่แห่งนี้นะคะเราจะพาคุณผู้ชมไปพบกับเรื่องราวชีวิตแห่งสายน้ำน้ำซึ่งเป็นทรัพยากรธรรมชาติที่มีความหมายและมีความสำคัญกับหลายๆบ้านหลายๆท้องถิ่นและกลายเป็นต้นทานแห่งชีวิตวัฒนธรรมในหลายๆที่นะคะในวันนี้กระแสของการพัฒนากระแสของการเปลี่ยนแปลงได้ลุกคืบมาถึงค่ะหลายๆที่หลายๆถิ่นค่ะเกิดความเปลี่ยนแปลงอย่างมากมายมหาศาลเราจะมาดูกันนะคะว่าสายน้ำแห่งชีวิตที่แปรเปลี่ยนไปจะทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างในที่ไหนบ้างค่ะ แม่น้ำแม่กลองถือเป็นสายธารแห่งชีวิตที่หล่อเลี้ยงผู้คนในที่ราบลุ่มภาคกลางก่อนออกสู่ทะเลดินแดนปากแม่น้ำอุดมสมบูรณ์ด้วยธาตุอาหารเป็นแหล่งรวมความหลากหลายทั้งพันธุ์พืชและสัตว์น้ำก่อเกิดเป็นวิถีชีวิตชาวสวนแม่กลองที่รู้จักปรับตัวและทำกินให้สอดคล้องกับธรรมชาติของสายน้ำที่มีทั้งน้ำจืดน้ำกร่อยและน้ำเค็มเรียกว่าเมืองสามน้ำเป็นภูมิปัญญาบรรพชนของชาวสวนแม่กลองที่สืบทอดกันมา กระทั่งยุคสมัยแห่งการเปลี่ยนแปลงมาถึง อย่างเรื่องของสัตว์น้ำเนี่ยค่ะลดลงไหมคะ
ลดลงมากเลยค่ะ ร้อยน่าจะเหลือไม่ถึง 10% เลยค่ะ
จากที่เคยมีชุกชุมมาเหรอคะค่ะเป็นเพราะอะไรอะคะ
ค่ะ เพราะว่า ด้านเหนือของจังหวัดสมุทรสาครนะคะก็มีโรงงานแล้วโรงงานก็บางครั้งโรงงานก็แอบปล่อยน้ำเสียลงมา ด้านในประตูของโรงเข้ก็จะเลี้ยงตอนนี้เลี้ยงปลากันมาก
ค่ะ
และตอนนี้เราจากที่เราสังเกตก็จากแถวทางนี้เองตามสวนเองก็ฉีดยาฆ่าหญ้าค่ะ
ค่ะพวกสารเคมีก็ลงมาในน้ำเต็มไปหมดเลยนะคะ
ค่ะ สารเคมีก็จะลงมาในน้ำ
ค่ะ
ตอนแรกเราคิดว่าเป็นโรงงานอย่างเดียวแต่จากเราสังเกตตอนนี้เอ๊ะตามสวนฉีดยาฆ่าหญ้ากันเยอะ
ก็คือชาวสวนด้วยใช่ไหมคะ
เราเลยว่าเอ๊ะเราจะไปโทษโรงงานอย่างเดียวไม่ได้แล้วตอนนี้ชาวสวนก็ทำกันเองด้วย
ค่ะ
แล้วทั้งที่ชาวสวนบางคนก็มีอาชีพทั้งทำสวน
ทั้งจับปลาจับกุ้งอะไรอย่างนี้อ๋อค่ะ
ทั้งจับปลาจับกุ้ง ตอนนี้เราก็เลยอยากจะขอว่าเอ๊ะชาวบ้านชาวสวนเนี่ยให้หันกลับมาดูกันนิดนึงว่าไอ้ที่ทำลายธรรมชาติเนี่ยเราก็มีส่วนร่วมไปด้วยนะ
แม้วันนี้จะเป็นช่วงเวลายากลำบากที่ชาวประมงกวานพะเยาจะออกเรือหาปลา เพราะนอกจากจะเป็นช่วงน้ำหลาก ปลาว่ายน้ำเข้าไปในน้ำมากกว่าอยู่ในกวานพะเยาแล้ว ทางการยังออกประกาศห้ามจับสัตว์น้ำในฤดูวางไข่ แต่สำหรับป๋องหรือสมชายแผ่นทอง ชาวประมงที่หาปลาในกวานพะเยามาตั้งแต่เล็ก ยังคงต้องออกเรือหาปลา หากุ้ง วันละ2 เที่ยวไม่ต่างจากทุกวัน กว่า 30 ปีที่ป๋องอยู่กับกวาน แทบไม่มีที่ไหนในกวานที่เขาไม่รู้จัก แต่ที่เขาไม่เข้าใจนักก็คือทำไมปลามันถึงหายากขึ้นเรื่อยๆ หากเป็นเมื่อก่อนที่น้ำกวานยังใสตักดื่มกินได้ ป๋องจะใช้เวลาไม่ถึงชั่วโมงก็จะได้กุ้งเต็มถัง แต่วันนี้2 ชั่วโมงผ่านไปยังได้กุ้งไม่ถึงครึ่งกิโล
ครับป่าลดลงนัก น้ำลาที่ส้มหายาก มันก็พ่อหลายอย่างเนาะมันก็มี น้ำเสียห้องค้นหาว่ายุดไปย่างห้อง
ชีวิตชาวประมงอย่างป๋องต้องออกเรือตั้งแต่ตี 2หากุ้งจนเช้าและกลับเข้าฝั่งเอากุ้งไปขายที่ตลาดหรือรอคนมารับซื้อที่บ้าน
อันนี้กำลังเนี่ยอย่างครับนี่
เวลาที่เหลือป๋องได้พักผ่อนเอาแรงและออกเรือหาปลาอีกครั้งในยามบ่าย แม้จะมีความสุขกับอาชีพประมงแต่ป๋องก็ยังกังวลถึงอนาคตเพราะมีเขาเพียงคนเดียวเท่านั้นที่ต้องหาเลี้ยงครอบครัวทั้ง5ชีวิต รายได้จากการจับกุ้งจับปลาไม่พอเก็บ ทั้งลูกก็ยังแบ่งเบาภาระไม่ได้ ขณะที่ป๋องเลือกจะอยู่กับอาชีพประมงแต่ชายหรือสมชายฉันทะตัดสินใจทิ้งเรือเดินจากกวานพะเยาไป วันนี้ สองมือที่เคยจับปลาทอดแหวางไซ เปลี่ยนมาจับเกลียงฉาบปูนแทน และชายไม่อาจเรียกตัวเองได้ว่าเป็นชาวประมงได้อีกต่อไป
มันถึงนี่มันน้ำหนักเองนะป่าใครไม่ได้ละเดียวนะ แต่เขาต้องยังว่าละเขาต้องปีกออกไป ไปต้องทำมาหากินเอา ทำปลาโมงง่ายกว่านะครับ มันก่อสร้างยังว่านะมันทำทั้งวันเลย มันตั้งแต่8 โมงถึง5 โมงอะ แล้วยังผมก็ที่เขาหาปลาอย่างนี้นะ มันได้แค่ครึ่งวัน ครึ่งวันเขาก็หยุดแล้ว มันก็ยังว่าน้ำปลามันแบบมีอย่าง ได้อย่างก็ไม่ได้นะอย่างก็ไม่ได้อะหาอย่างการก็ได้วัน40-50มันก็กินกันเลยเปลี่ยน มาทำงานก่อสร้างอย่างนี้นะ
ชีวิตของนักล่าปลาที่ผันตัวเองมาเป็นกรรมกรก่อสร้าง ต้องออกจากบ้านแต่เช้า กว่าจะเสร็จงานก็เกือบย่ำค่ำของทุกวัน แม้รายได้เพียงวันละ300 บาทและก็ไม่ได้มีงานสม่ำเสมอทุกวัน แต่มันก็ช่วยให้ชายมีเงินพอเลี้ยงครอบครัวได้ โดยเฉพาะในยามที่ปลาและกุ้งในกวานพะเยาลดน้อยลงอย่างทุกวันนี้ กวานพะเยาในอดีตเป็นเพียงหนองน้ำขนาดเล็ก ที่ลำห้วยหลายสายจากเทือกเขาผีปันน้ำไหลมาบรรจบกันก่อนไหลออกสู่แม่น้ำโขง การไหลเวียนอย่างต่อเนื่องทำให้ที่นี่มีความอุดมสมบูรณ์เป็นแหล่งประมงของชาวบ้านกว่า300ครอบครัวมีชุมชนและวัดอาศัยอยู่โดยรอบ แต่เมื่อ 68 ปีที่แล้ว กรมประมงได้สร้างประตูระบายน้ำสร้างทำนบกั้นน้ำอิงทางตอนใต้ของกวานส่งผลให้น้ำท่วมเป็นบริเวณกว้างสุดลูกหูลูกตา หนองน้ำธรรมชาติจึงกลายเป็นอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่กว่า 12,850 ไร่ที่เรียกว่ากวานพะเยาในปัจจุบัน แหล่งน้ำที่ใหญ่ที่สุดในลุ่มน้ำอิงแห่งนี้แม้จะส่งผลดีต่อเกษตรกรเป็นแหล่งท่องเที่ยวและเพาะพันธุ์ปลาน้ำจืดของกรมประมงแต่ประตูระบายน้ำนั้นก็ขวางกั้นปลาพื้นเมืองจากแม่น้ำอิงแม่น้ำโขงให้ไม่สามารถมาวางไข่ที่กวานพะเยาได้อีกต่อไป ชนิดและจำนวนปลาที่เคยหลากหลายลดน้อยหายไปเรื่อยๆวิถีของชาวประมงริมกวานก็ลดหายลงไปทุกที ปัจจุบัน แม้จะมีเรือประมงที่ขึ้นทะเบียนกับชมรมประมงพื้นบ้านกว่า600รายแต่จำนวนคนที่ออกเรือไปหาปลาหากุ้งในกวานพะเยาจริงๆนั้นน้อยลงทุกที หากหมดคนรุ่นป๋องหรือชายแล้วอาชีพประมงและต่อเรือเพื่อทำประมงจะยังอยู่คู่กวานพะเยาได้อีกหรือไม่ เพราะลูกหลานของชาวประมงขณะนี้แทบไม่มีใครอยากจะสืบทอดอาชีพของคนรุ่นพ่อ
อยากจะให้ลูกหลานไม่สืบต่อเนี่ยเหมือนกันแต่มันมาทำได้เนาะลูกหลานก็ว่าแบบทุกข์ยากเหนื่อย ก็เลยลูกหลานมาถามว่าลูกหลานลูกจะได้ บรรลุญาเนี่ยพ่อ ลูกว่าเหนื่อยก็เลยประจำว่าเฮ้ยเหนื่อย
ในวันนี้กวานพะเยาสำหรับชาวประมงยังคงเป็นแหล่งทำมาหากินแหล่งชีวิตที่คนริมกวานผูกพัน ไม่ว่าจะยังยืนหยัดจับพายล่องเรือหาปลาต่อสู้รักษาอาชีพของตนเองไว้ หรือไม่ว่าจะจำเป็นต้องเดินจากไปเปลี่ยนจากล่องเรือไปรับจ้างเพื่อเลี้ยงชีวิตให้รอดก็ตาม แต่หากพวกเขามีทางเลือก น้ำกลับมาใส ปลากลับคืนสู่กว้านเหมือนวันวาน พวกเขาล้วนแต่อยากกลับมาสู่กว้านพะเยาเพื่อเป็นชาวประมงที่พวกเขารักและภูมิใจอีกครั้ง
โอ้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 ละเนอทำบุญจังได้แล้ว ถึงได้มาเจอสาวเจ้า น้องอยู่ดงดอยดินแดนห้วยป่าและเขา หินพงไพรในป่าลำเนากวานแห่งพะเยายังงามละเนอ
แล้ววิถีชีวิตที่เปลี่ยนไปเนี่ยมันไม่ได้เปลี่ยนแม้กระทั่งว่าอาชีพอย่างเดียวนะคะ การเป็นอยู่ก็จะเปลี่ยนอย่าง
อืม
สมัยก่อนเนี้ยไม่มีถนนรถไม่มีโรงงานถ้าเรามาอย่างเงี้ยเราจะเจอทั้งเด็กทั้งคนโตมานั่งอยู่ริมนี่
อืม
ริมคลองกันมีหัวตะพานแต่นี่เรามาเงียบมากเลย
เงียบเลยนะคะเดี๋ยวนี้เงียบเลย ค่ะ
ถ้าเรามาอย่างเงี้ยถ้าเป็นสมัยก่อนเราจะเจอเรือขับพายขายของกันเยอะมากแต่ตอนนี้วิทย์จะไม่มีเลย
อืม อืม
ก็จะต้องไปรวมตัวกันตามนัด
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นรีสอร์ทใช่ไหมคะ
ค่ะอันนี้ก็จะเป็นรีสอร์ท
อันนี้เป็นผู้ประกอบการของ ในชุมชนเองหรือว่าข้างนอกคะ
ส่วนมากจะเป็นข้างนอกค่ะ
เป็นข้างนอกเหรอคะอืมก็มาซื้อที่จากชาวบ้านแล้วก็มาทำ
ค่ะ มาซื้อที่
อ๋อนี่ไงเจอคุณยายนะคะ
ค่ะ
พายเรืออันนี้ก็ยังเป็นวิถีชีวิตแบบเดิมๆอยู่ซึ่งหาดูได้น้อยเต็มทีแล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ยายเรือพายไปไหน อ๋อวันนี้ตลาดน้ำยาย
ไปด้วยคนค่ะยาย ยายจะไปตลาดน้ำ วันนี้เดี๋ยวพาเรามาดูที่ตลาดน้ำท่าคาซึ่งยังเป็นตลาดแบบชาวบ้านอยู่
ยังเป็นตลาดแบบชาวบ้านอยู่ผสมคนนอกบ้าง
อืม ค่ะเริ่มมีคนนอกเข้ามาเที่ยวแต่เวลามาเนี่ยอย่ามาทุกเสาร์อาทิตย์เพราะว่าไม่ได้เสมอไปใช่ไหมคะเขาจะนัดกันเฉพาะวันไหนบ้างคะ
ค่ะ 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 เป็นค่ำค่ะ
ค่ะ
จะเป็น2ค่ำ7ค่ำ แล้วก็12ค่ำ
ค่ะก็ต้องไปดูปฏิทินโบราณนะคะค่ะถ้าอยากจะมาดูตลาดน้ำท่าคาแล้วก็ติดตลาดกันแต่เช้าด้วยนะคะค่ะได้ค่ะเดี๋ยวเราตามไปดูอยู่ข้างหลังนี่เอง
ค่ะ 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 ใกล้ถึงค่ะเดี๋ยวอยู่ด้านหลัง
อันนู้นเริ่มมีนักท่องเที่ยวใช่ไหมคะจากข้างนอก
ค่ะ นักท่องเที่ยวจากข้างนอกก็ คือจะมาด้านถนนรถ
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นชาวบ้านก็จะมาจากทางด้านเรือนี่ อย่างเดียว
อันนี้เขาเรียกเรือติดไหมคะเนี่ย
อันนี้เรียกเรือติดแล้วค่ะ
เรือติด เรือติด
40 ปีแล้วนะ
40 ปีแล้วที่ป้ามาขายของของที่มาขายนี่เป็นของที่ไหนอะของที่สวน มีคนรุ่นใหม่ๆเข้ามาขายบ้างไหมคะป้า
ก็มีนะคนแต่เขาอยู่ไกลๆเขาก็มีคนมาขาย
แต่ก็ได้ใช่ไหมคะไม่มีการกีดกันการใครมาขายก็ได้
ได้ไม่มีใครกีดกัน
ก็ธรรมดาไง
ธรรมดา
แบบเนี้ยแบบที่ถ่ายเห็นเนี้ยนะ
อยากให้เป็นอย่างนี้อยู่
แบบนี้แบบโบราณ
ค่ะ
ก็ดีใช่ไหมถ้าเป็นดำเนินมันก็อย่างว่า ผู้คนพลุกพล่านอีกใช่ไหม
ไม่อยากท่องเที่ยวแบบ ไปทำร้ายให้ชาวบ้านเขา อีกชุดหนึ่งได้ค้าขายอีกชุดหนึ่งได้เที่ยวแต่ว่าบางทีชาวบ้านเขาไม่สงบนะคะ อันนี้โลเท่าไหร่คะ
อันนี้เรียกว่าอะไรฮะลอกท้องร่อง
อันนี้เขาเรียก ลอกท้องร่อง
ค่ะ
ถ้าภาษาชาวบ้านเขาเรียกโกยดิน
โกยดิน
โกยดิน
ค่ะ
เราโกยขึ้นเพื่อเอาอินทรีย์วัตถุที่มันมากับน้ำมันจะมาตกตะกอน
ค่ะ
ปีหนึ่งเนี่ยโดยธรรมชาติแต่ก่อนนี้ปีหนึ่งเราจะทำดินเนี่ยหรือโกยดินเนี่ยหนึ่งครั้ง
ค่ะ
เพราะตะกอนก่อนที่เราจะมีเขื่อนกั้นเนี่ย
อืม
ปีหนึ่งตะกอนจะหนาประมาณ1 ฟุต
อืม
1 ฟุตนั่นเป็นปริมาณของสารอาหารหรือปุ๋ยธรรมชาต
ค่ะไม่ต้องซื้อหาเลยนะคะมาเองเลย
ิที่น้ำเป็นตัวพามาไม่ต้องเสีย มาเองเลยเพียงแต่เราลงแรงโกยขึ้นเท่านั้นเอง
อืม ค่ะอืม
แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยอันนี้สวนลุงเนี่ย5 ปีเพิ่งมาทำเลนเพิ่งจะพอกได้ถึงขั้นที่ต้องทำ
อ้าวเหรอคะจากที่เคยทำทุกปี
ทุกปีมาถึง
มาเป็น5 ปี
5 ปี
ถึงจะมีการสะสมตะกอนพวกนี้มากพอที่จะโกยได้เหรอคะ
ใช่ ใช่
อ๋อค่ะอันนี้เป็นอย่างหนึ่งที่ถือว่าเป็นความเปลี่ยนแปลงของระบบน้ำที่นี่ไหมคะ
ใช่ใช่
ค่ะ
เห็นได้ชัดเลยก็คือตรงเนี้ย
ค่ะ
นะคือจริงๆแล้วเนี่ยเกษตรสมัยใหม่เนี่ย โดยเฉพาะเกษตรของสมุทรสงครามแต่เดิมไม่เคยใช้ปุ๋ยเคมีเลยทุกพื้นที่
อืม ค่ะ
แม้กระทั่งสวนลิ้นจี่สวนส้มโอก็ไม่ใช้
อืม
อาศัยการโกยดินเนี่ย1 ปีต่อ1 ครั้งขึ้นไป
ค่ะ
เอาสารอินทรีย์ที่น้ำพัดพาไปเนี่ยขึ้นไปเลี้ยงต้นไม้
อืม
แต่ในภาวะปัจจุบันเนี่ยตะกอนมันเกิดน้อย
ค่ะ
5 ปีเราถึงจะโกยได้1 ครั้ง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นบางท้องที่เขาจึงต้องอาศัยปุ๋ยเคมีช่วยแต่ถ้าหากว่าในส่วนของเราเนี่ยซึ่งเป็นมะพร้าวเนี่ย เขาสามารถที่จะมีรากแผ่ลงมาถึงข้างร่องได้ข้างท้องร่องเนี่ย
อ๋อค่ะ
เขาจะมาหาสารอาหารเขาเองได้เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องใช้ปุ๋ยเคมีเพียงแต่ว่า3
ค่ะ
ปีหรือ5 ปีเต็มที่เราก็เติมปุ๋ยเขา1 ครั้ง
อืมค่ะ
เท่านั้นแหละพอแล้ว
ค่ะอันนี้ก็คือวิธีของการทำเกษตรนะคะสวนแบบยกร่องนะคะในย่านแม่กลองนั้นต้องเปลี่ยนแปลงไปค่ะเพราะว่าระบบน้ำที่มันเปลี่ยนแปลงไปนั่นเองนะคะเช่นเดียวกับอีกที่บ้านหนึ่งนะคะนั่นก็คือบ้านนาทรายค่ะที่จังหวัดอุบลราชธานีชาวบ้านแถบนั้นแม้ว่าจะเคยมีวิถีชีวิตในการทำเกษตรอยู่ริมฝั่งโขง ทุกวันนี้ก็ต้องปรับตัวค่ะหันไปทำเรื่องของการขับเรือท่องเที่ยวมากกว่านะคะนี่แหละค่ะสิ่งที่เกิดขึ้นมันมากับสายน้ำค่ะเมื่อสายน้ำเปลี่ยนวิถีของคนก็เปลี่ยนไปด้วยค่ะ
แม่น้ำโขงเป็นสายน้ำที่มีความอุดมสมบูรณ์มากครับทำให้ที่ผ่านมาหลายฝ่ายหลายหน่วยงานต่างพยายามหาแนวทางการใช้ประโยชน์จากทรัพยากรของมหานทีแห่งนี้รวมทั้งผู้คนที่อาศัยอยู่ริมสองฝั่งน้ำด้วยครับ วันนี้เราพาท่านผู้ชมมาที่บ้านนาทรายตำบลพลานอำเภอนาตาลจังหวัดอุบลราชธานี ที่ซึ่งผู้คนผูกพันพึ่งพาสายน้ำโขงทั้งหาปลาปลูกผักเลี้ยงชีวิตมาตั้งแต่ครั้งอดีตครับ
ครับที่จริงก็ตามธรรมดาใน เขตแม่น้ำโขงคือบ้านนาทรายก็ มันมีในช่วงหนึ่งนะครับคือหน้าฝนต้องทำนา หลังหน้าฝนแล้วก็มา หน้าแล้งเดือน11ตกลงมาแล้วก็มันก็ต้องได้ทำสวนเกษตรในโขงก็คือพวก ข้าวโพดมันเทศมันแก้ว และมีผักบัวหัวหอม ในใส่ประโยชน์ใน แม่น้ำโขงนะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือทั้งประมงคือการหาปลา เป็นอาชีพรองของ ใน วิถีชีวิตของชาวบ้านนาทรายนะครับ
เมื่อทรัพยากรแม่น้ำโขงสำคัญต่อการดำรงชีวิตชาวบ้านจึงร่วมการดูแลทรัพยากรโดยได้ตั้งกลุ่มอนุรักษ์ธรรมชาติขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2550 ชาวบ้านจะมีความคิดในการพัฒนาเขตอนุรักษ์หินขันและพื้นที่โดยรอบให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงระบบนิเวศที่เป็นมิตรกับสายน้ำแห่งนี้ด้วยครับ
ก็เลยอยากให้เป็นเชิงอนุรักษ์ที่ท่องเที่ยวไปนำ เพื่อต่างบ้านเพิ่นมาก็พอได้ว่าหินขันจุดนี้ที่เพื่ออนุรักษ์ไว้ ก็ให้มันเป็น เชิงอนุรักษ์ท่องเที่ยวไปนำนะครับเพื่อผลดีกับ ชาวบ้านหรือว่า อนาคตเมื่อหนานะครับ
และวันนี้ชาวบ้านก็ถือโอกาสที่ทีมงานของเราลงพื้นที่ทดลองการจัดการท่องเที่ยวจากที่พวกเขาช่วยกันวางแผนร่วมกันตามไปดูกันเลยครับว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้าง
นั่น มันไงได้มื่นตายยากได้ทั้งลุมนั่น ปานนี่ ไอ้ต้นม่องเขาเพราะว่าเขา ไอ้กลางม่องอยู่นี่เองเขาก็เลยมาอันนี้บ่แม่นฝรั่งเศส คนไทยแหละเป็นผู้เฮ็ดเนี่ย ไอ้อันนี้ก็ลักม่องเป็นลักม่องเนี่ย เวลาน้ำลดลงมาหัวนี้ปั๊บนี่เขาที่ ไอ้เอาเสือกเนี่ยมาผูกนี่ปั๊บเนี่ย ครับนี่เด้เนี่ยมันจะเป็นถ้า น้ำลดลงกว่านี้มัน จังเสียเป็นคลองไผของมันในบริเวณนี้นะ นี่นะ
ทั้งการตั้งกลุ่มการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์หินขันคือความพยายามของคนที่อยู่ริมโขงซึ่งผูกพันพึ่งพากับสายน้ำพวกเขาจึงเห็นคุณค่าและพยายามหาหนทางใช้ประโยชน์อย่างเป็นมิตรและไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมที่เอื้อต่อชีวิตซึ่งพ่อใจจูมรีผู้อยู่กับแม่น้ำโขงมาทั้งชีวิตได้สะท้อนความคิดเห็นกับเราว่าการพัฒนาแม่น้ำโขงให้เกิดประโยชน์อย่างยั่งยืนนั้นการมีส่วนร่วมจากคนในพื้นที่คือสิ่งที่สำคัญที่ควรจะเกิดขึ้น
คือผมบอกไปนะต้องหาชาวบ้านก่อนคือว่า แนวใดแนวเพิ่นต้องถามอยู่แล้วนะครับต้องถามชาวบ้านเป็นแนวใดแนวใดก็ได้
เป็นเพราะเฮาเป็นคนอยู่กับที่
ครับเพราะว่าคนพื้นที่เพิ่นต้องถามอยู่แล้วนะครับ ถ้าคนพื้นที่บ่ให้ ความร่วมมือก็คือเพิ่น ก็ดำเนินงานไปบ่ได้นะครับ
ชาวประมงมุสลิมที่บ้านปากคลองอำเภอสิเกาจังหวัดตรังยังคงทำประมงด้วยเครื่องมือสมัยปู่ย่าตายายเพื่อเป็นการรักษาทรัพยากรทางทะเลให้ยังคงเป็นอู่ข้าวอู่น้ำอยู่ได้ค่ะ
ยามเย็นก่อนพลบค่ำชาวประมงบ้านปากคลองตำบลบ่อหินอำเภอสิเกาจังหวัดตรัง จะออกมาเตรียมอุปกรณ์ในการหาเลี้ยงชีพอย่างการจับปูหาปลา เป็นสัญญาณบ่งบอกว่าวิถีชีวิตในการทำประมงได้เริ่มต้นขึ้นอีกครั้ง วิถีชีวิตของชาวบ้านปากคลองที่นับถือศาสนาอิสลามยังคงยึดอาชีพในการทำประมงเป็นหลักตามที่ได้รับการถ่ายทอดมาแต่บรรพบุรุษ
พื้นเพของมุสลิมส่วนมาก ชาวประมง มุสลิมอยู่ชายฝั่ง ดั้งเดิมของบรรพบุรุษก็ อยู่ชายฝั่งอาศัยอยู่ชายฝั่งแล้วก็ เป็นสิ่งที่เชื่อ ว่า ทะเลกับชาวประมง มันต้องเอื้ออยู่ด้วยกัน
การยังคงวิถีชีวิตการทำประมงด้วยอุปกรณ์สมัยปู่ย่าเป็นการอนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเลไม่ให้สูญสิ้นไปตามกาลเวลาอีกทั้งยังเป็นการปลูกฝังให้คนในชุมชนเห็นคุณค่าของทรัพยากรที่มีอยู่
มันคืออนุรักษ์ทรัพยากรคือสิ่งที่ว่า เราเคยเป็นหม้อข้าวหม้อแกงของเรา ตอนนี้เราต้องคุมผู้และคืออนุรักษ์ มันเป็นคือห้ามเครื่องมือที่ว่า ทำลายล้าง ไม่ว่าเป็นวันหลากวันดุน วันตับตะลิงวันนี้ อวนปิดอ่าวคือนี่ก็ชาวบ้านก็ไม่ให้คนนอกเข้ามาทำและคนในหมู่บ้านเองก็ไม่ทำเราว่าตามเหมือนว่าเอาเครื่องมือแบบนั้นเลยคือว่าปลาเล็กๆปลาไวโอนมันจะตาย
ยามบ่ายๆแก่ๆนะครับหลังเสร็จสิ้นการทำประมงชาวบ้านจะออกมานั่งรวมกลุ่มบริเวณลานกลางหมู่บ้านเพื่อพูดคุยแลกเปลี่ยนถึงเรื่องราวในการดำเนินชีวิตในแต่ละวันซึ่งทำให้คนในหมู่บ้านอยู่กันอย่างถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน
ช่วงบ่ายก็มานั่งพูดคุยปรึกษาเรื่องการจัดตัดน้ำแล้วก็แหล่งตัดน้ำ วันนี้นะอยู่ตรงไหนพรุ่งนี้จะไปหาที่ไหนก็พูดคุยประมาณคือทำ ประเพณีดั้งเดิม มีแหล่งตัดน้ำที่ไหนเยอะก็มานั่งพูดคุยแล้วก็ พรุ่งนี้ก็ต้องออกไปจัดตัดน้ำร่วมกันดู
การยังคงวิถีชีวิตที่ได้รับการถ่ายทอดมาตั้งแต่บรรพบุรุษ ทำให้ชาวบ้านบ้านปากคลองทุกวันนี้เป็นชุมชนที่ได้รับการขนานนามว่าเป็นชุมชนที่อาศัยอาชีพประมงพื้นบ้านพร้อมกับการสร้างจิตสำนึกในการอนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเล
คุณผู้ชมคะบ้านเธอก็บ้านฉันในวันนี้ก็ได้เชื่อมโยงให้คุณผู้ชมได้เห็นแล้วนะคะว่าเรื่องราวของการจัดการทรัพยากรน้ำในถิ่นที่ต่างๆเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะในวันนี้ก็คงหมดเวลาลงแล้วค่ะในครั้งหน้าเรายังคงอยู่กันที่เมืองแม่กลองเมืองสามน้ำแห่งนี้ค่ะเพื่อที่จะไปดูว่าวิธีการต่างๆในการจัดการน้ำของแต่ละชุมชนเป็นอย่างไรสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ